ลัคนาราศีธนูมีนาคมนี้ ได้ทั้งเงินและโชคลาภเยอะสุดแถมบริวารพารวย งานดี นารีให้โชค สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านสู่ช่องอาจารย์เกรทเทวาครับ EP นี้ครับเป็นคิวของคุณเมื่อนำวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับ ไปผูกดวงมาก่อนนะครับ ลัคนาสถิตธนูนะครับ จะแม่นยำมากๆเลยครับ แล้วก็ต้องบอกเลยนะครับว่าจะมีดาวพุธย้ายนะครับ รวดเร็วมากครับ2ครั้งภายใน 1 เดือนครับ ก็คือวันที่ 2 มีนาแล้วก็ 18 มีนาครับ ส่วนดาวราหูครับย้ายวันที่ 30 มีนาครับ เรียกว่าสิ้นเดือนแล้วครับ ก็จะไปส่งผลเดือนเมษายนนะครับ และที่สำคัญก็จะทำคลิปแยกออกมาโดยเฉพาะเลยนะครับ ก็ได้โปรดติดตามรับชมกันด้วยนะครับ เพราะจะทำแบบละเอียดเลยก็ว่าได้นะครับ ตรงนี้ เรามาเริ่มที่ตัวเรากันก่อนเลยนะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเดือนมีนาคมนี้นะครับ จะเป็นเดือนที่เราคึกคักกระฉับกระเฉง ได้เงินได้ทองเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ที่สัมพันธ์กับตัวเราแบบตรงๆเลยครับ ก็คือดาวพุธครับ เห็นไหมครับเลข 4 นะครับ จะย้ายมาเจอดาวพฤหัสดาวตัวเราเนี่ยในวันที่ 2 มีนาครับ นะและได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าให้เห็นเป็นสง่า มีอำนาจราชศักดิ์ดุจพระราชาราชินี ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง โอ้อันนี้ดีมากเลยนะครับ จะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นครับ ไม่ต้องซื้อหาก็มาเองจะได้นั่นได้นี่ง่ายขึ้นนะครับ ส่วนดาวพุธเนี่ยคือดาวการงานเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีงานมาให้เราทำมากยิ่งขึ้นครับ ไปอยู่ในเรือนสหัชชะต้องเดินทางเจรจาติดต่อมากขึ้น ติดต่อแล้วจะได้โชค เดินทางแล้วจะมีโชค นาลีก็คือผู้หญิงครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำงานติดต่อเจรจาพบปะกับผู้หญิงได้เลย แล้วที่สำคัญครับต้องทำให้ไวครับ ห้ามช้ายึกยักลังเลเพราะอะไรครับ เพราะจะครองตำแหน่งเป็นเทวีโชคแค่10 กว่าวันเท่านั้นครับ2ถึง18ครับ18เนี่ยย้ายออกไปแล้วครับ จะไม่ได้โดดเด่นไม่ดีขนาดนี้ครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องรีบทำครับ บวกกับดาวพุธเป็นดาวนะครับ เจรจาสื่อสารออนไลน์ เพราะฉะนั้นต้องพูดต้องสื่อสารเยอะๆ เพราะฉะนั้นช่วงเวลา2ถึง18 นี้ต้องจัดหนักจัดเต็มนะครับ ติดต่อเจรจาพบปะ ตัวแทนนายหน้าจับแพะชนแกะคนกลาง อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ พวกนี้จะโดดเด่นมากเป็นพิเศษ มีอะไรก็คุยก็เคลียร์กันเลยครับ จะเคลียร์กันได้ครับ เพราะเป็นเทวีโชคครับ อันนี้ก็ยินดีด้วยเลยนะครับ ต่อมาครับ ดาวการเงินครับ โอ้โหบอกว่าเลยเป็นเดือนที่จะปังที่สุดรวยที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับ ดูสิครับ ดาวเสาร์ดาวการเงินก็ครองตำแหน่งเกษตราธิบดี ดาวอังคารครับ ได้ตำแหน่งเป็นมหาอุด อุดแปลว่ามาก แปลว่าเยอะ ก็ไปรอในเรือนการเงิน ดาวศุกร์ก็ครองตำแหน่งเป็นเทวีโชค ไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเอง พูดง่ายๆว่ามีดาวอยู่ในเรือนการเงิน หลักใหญ่ใจความถึง3ดวงครับ ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับและได้ตำแหน่งดีๆทั้งนั้นก็คือเกษตราธิบดีเทวีโชคมหาอุดไม่รวยได้ยังไงล่ะครับ เพราะฉะนั้นต้องทำยังไงครับ ก็ทำทุกอย่างเลยครับอังคารคือความกล้าความแข็งความขยันต้องสู้ต้องลุยมีเหนื่อยแน่ครับกว่าจะได้มาครับไม่ง่ายนะครับเพราะอังคารกับเสาร์เนี่ยเป็นคู่ศัตรูกันครับเพราะฉะนั้นมันต้องฝ่าฟันต้องมีซิกแซกต้องมีพลิกแพลงมีแผนสำรองทำไปเลยครับแต่ได้เยอะไหมเยอะมากๆครับคุ้มไหมคุ้มครับ แล้วดาวศุกร์อีกครับ เห็นไหมดาวศุกร์ก็ต้องทำไงครับยิ้มแย้มแจ่มใสอารมณ์ดี entertain อาจจะต้องมีพาไปเลี้ยงลูกค้าอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยได้เงินได้ทองเยอะมาก แล้วศุกร์กับเสาร์ก็เป็นคู่ศัตรูกันอีกแล้วเห็นไหมครับแต่ศุกร์กับอังคารเป็นคู่มิตรครับศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาหมายความว่าเราจะต้องพูดหวานหวานเจรจาดีๆถูกกาลเทศะแต่งตัวดีๆนะครับเดี๋ยวจะมีคนมาช่วยเหลือหรือไปติดต่อใครก็ทำให้เราประสบความสำเร็จได้เงินได้ทองได้เซ็นสัญญารับเช็คก้อนโตได้เงินเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านนะครับ นะและที่สำคัญดาวศุกร์กับดาวอังคารเนี่ยอยู่เต็มๆทั้งเดือนเลยนะครับไม่ย้ายเลยนะครับจริงๆก็อยู่มาตั้งแต่ก่อนเดือนมีนาด้วยนะครับและยาวไปถึงต้นเดือนเมษาเพราะฉะนั้นเรียกว่ามีนานี้ต้องโกยนะครับน้ำขึ้นต้องรีบตักนะครับอันนี้บอกไว้เลยนะครับ จะได้เงินมาจาก ลูกหลานบริวารจากการทำงานนะครับ จากคนรักคู่ครองอะไรเนี่ยได้หมดครับสรุปคือมีช่องทางการได้เงินหลากหลายหลายช่องทางรวมไปถึงเรื่องนี้ด้วยครับโชคลาภครับ เพราะดาวศุกร์นะครับเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะครับโชคลาภมาทับตัวเราแล้วแล้วก็มันลอยอยู่ในเรือนการเงินโอ้โหเรียกว่ามีโชคมีลาภเนี่ยผมเชื่อว่าคนลัคนาธนูเนี่ยจะต้องมีใครบางคนนะครับที่ดวงดีมากคือพื้นดวงดีดาวจรดีได้โชคลาภก้อนใหญ่ถูกรางวัลที่1หรือรางวัลแจ็คพอตได้หลายล้าน มีแน่นอนครับแต่ถามว่าถ้าจะเสี่ยงโชคให้ถูกทำเช่นไรครับ แน่นอนครับดาวโชคลาภเป็นเทวีโชคครับเทวีคือผู้หญิงครับต้องเสี่ยงกับผู้หญิงเลยนะครับแล้วอยู่ในบ้านดาวเสาร์คืออะไรครับมีอายุสูงวัย แต่ดาวศุกร์เป็นดาวที่สวยงามคือสูงวัยแต่หน้าตาดีครับเรียกว่าอายุ50แล้วแต่หน้าตาเหมือนคนอายุ40 30อะไรอย่างนี้ก็ได้ครับไปเสี่ยงกับคนแบบนั้นนะครับรับรองมีมุมที่จะถูกแน่นอนครับ นะครับแล้วตัวเลขเนี่ยก็เลขจากตัวเราก็ได้เพราะเลขอยู่ข้างหน้าเรานะครับดาวอังคารมาจากภพปุตตะเลขจากลูกบริวารก็ได้อะไรอย่างนี้นะครับ และที่สำคัญก็คือเรียกว่าสถานที่ที่ควรไปซื้อเนี่ยได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตลาดเป็นแถวค่ายทหารสถานีตำรวจอะไรอย่างนี้นะครับสถานีเก่าๆหน่อยสถานที่เก่าๆแก่ๆประวัติศาสตร์ อุทยานประวัติศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยก็ไปซื้อได้นะครับถ้ามีโอกาสได้ไปนะครับอันนี้คือเป็นไปตามดวงชะตาครับมีเกณฑ์จะมีโชคลาภก้อนโตก้อนใหญ่นะแต่ต้องอารมณ์ดียิ้มแย้มแจ่มใสนะครับอันนี้จะมีเกณฑ์ได้เยอะมาก นะ ที่สำคัญถ้าไม่ได้แปลว่าในเรื่องการเสี่ยงโชคคืออะไรครับ ช่วงจังหวะนี้ครับมีดาวเทวีโชคถึง2ดวง ดวงแรกคือดาวพุธ ประกบอยู่กับตัวเรา ดวงที่2คือดาวศุกร์ไปอยู่ในเรือนการเงิน เพราะนั้นทำอะไรเจรจาอะไรช่วงนี้จะมีมุมจะประสบความสำเร็จเยอะมาก แล้วที่สำคัญนะครับในช่วงต้นเดือนเนี่ยก่อนวันที่15มีนาครับดาวอาทิตย์ยังอยู่กับดาวพฤหัสอาทิตย์เป็นมิตรกับครูครับเป็นคู่มิตรกันมากเลยคือพูดง่ายๆว่าช่วงนี้ทำอะไรก็ปลอดโปร่งโล่งใจมีคนช่วยเหลือเกื้อกูลเมตตาอุปถัมภ์ เพราะว่าดาวอาทิตย์ก็เป็นคู่มิตรกับดาวพฤหัสดาวพุธย้ายมาวันที่2ก็เป็นคู่มิตรกับดาวพฤหัสอีกมีแต่การเสริมกันนะครับโอ้โหเรียกว่าดีมากดีจากหน้ามือเป็นหลังมือจากปี 2-3 ปีที่ผ่านมาที่ดาวพฤหัสเราเจอกับดาวเสาร์ตลอดโอ้โหนี่เจอจากคู่ศัตรูมันผิดกันเลยครับลองคอมเมนต์มาบอกได้เลยใช่ไหมครับที่ผ่านมา 2-3 ปีเนี่ยโอ้โหดาวเรานี่เจอแต่คู่ศัตรูทำอะไรเหนื่อยยากอุปสรรคติดขัดแต่จังหวะนี้ครับมีเกณฑ์จะทำแล้วได้ดิบได้ดีมีคนมาช่วยเหลือเมตตาอุปถัมภ์ผู้หลักผู้ใหญ่ก็อุปถัมภ์โอ้โหดีขนาดนี้ลุยเลยครับ รวมไปถึงเรื่องการงานตามที่บอกเพราะดาวการงานได้เทวีโชค2ถึง15ถึง18ครับเพราะฉะนั้นต้องทำให้ไวเลยนะครับพอหลังวันที่18ไปแล้วเนี่ย ดาวการงานนะครับจะไปอยู่ในเรือนพันธุครับมันจะไปเกี่ยวข้องกับ บ้านรถที่ดินแล้วครับแต่ในช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนนะครับถึงที่18เนี่ยจัดหนักจัดเต็มนะครับมีเกณฑ์ต้องเดินทางก็ไปเลยมีเกณฑ์ต้องโซเชียลต้องออนไลน์ต้องสื่อสารงานการมีเกณฑ์ขยับขยายเพิ่มเติมใครทำธุรกิจเป็นจังหวะที่ดีมาก ลุยสู้ฝ่าฟันทำไปเลยครับเจรจาสื่อสารเซ็นสัญญามาแน่นะครับใครรออยู่ได้เซ็นนะครับใครทำงานประจำจะมีงานเอกสารมาให้เราทำเยอะขึ้นครับทำไปเลยครับเพราะได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชคครับแล้วไปอยู่ในบ้านดาวราหูเนี่ยมีเกณฑ์ต้องได้ทำตอนกลางคืนด้วยหรือทำงานอะไรที่มันเกี่ยวกับหรือใช้เวลาช่วงกลางคืนทำงานเนี่ยมีมุมจะประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะครับ ยิ่งใครทำงานขายการตลาดเนี่ยโดดเด่นมากเป็นพิเศษใครไม่ได้ทำก็ต้องเรียกว่าสื่อสารต้องพูดจามากขึ้นนะจะมาเก็บตัวโลกส่วนตัวอินดี้ไม่ทำอันนี้ก็ไม่ได้นะครับอันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนเพราะฉะนั้นการงานโดดเด่นมากๆครับหลัง18ก็ไปแนว ครอบครัวอสังหาริมทรัพย์ก็ทำไปเลยครับก็จะได้ผลดีขึ้นนะครับแต่ต้องบอกนะครับว่า วันที่18เนี่ยดาวการงานเรานะครับได้ตำแหน่งเป็นนิจ และเป็นประด้วยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องมีซิกแซกพลิกแพลงแก้ปัญหาได้งานไม่ตรงกับใจถ้าตรงเนี่ยต้นเดือนถึงกลางเดือนเพราะนั้นรู้ขนาดนี้ก็ต้องรีบทำแต่ต้นเดือนเลยนะเพราะถ้ารอปลายเดือนเดี๋ยวมันดาวมันดับดาวมันอ่อนกำลังครับเรื่องการงานจะไม่ได้โดดเด่นมากรู้อย่างนี้ก็ทำได้เลย ส่วนในเรื่องความรักครับเช่นเดียวกันเลยเพราะดาวพุธเป็นดาวภพปัตตนิครับคนรักหุ้นส่วนเป็นเทวีโชคเนี่ยโอ้โหใครมีหุ้นส่วนก็ลุยเลยครับ จะประสบความสำเร็จหุ้นส่วนให้โชค2ใครมีคู่รักคู่รักสายเปย์ครับเทวีไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเองก็แปลว่าหยิบจับอะไรขอแฟนอยากได้อะไรกระเป๋าหลุยได้บ้านได้รถเนี่ยถ้าให้ได้เขาให้แน่นอนครับเป็นจังหวะที่ดวงเขาจะขึ้นแล้วก็ส่งผลถึงดีๆถึงตัวเรานะครับในเรื่องความรัก ถ้าเป็นคนโสด ก็เรียกว่าเจอคู่สายเปย์ทุ่มเทไม่อั้นครับโอ้โหยินดีด้วย ลุยเลยนะครับจังหวะนี้นะแต่หลังวันที่18ไปแล้วเนี่ยดาวคู่ครองเป็นนิดเป็นปะมีเกณฑ์ หมดแรงอ่อนกำลังเจ็บไข้ได้ป่วยแฟนต้องดูแลบ้านอยู่กับบ้านเยอะขึ้นอะไรแบบนี้เห็นไหมพูดง่ายๆ2 ถึง 18จัดหนักจัดเต็มเลยครับอยากได้อะไรเขาจะดีกับเรามากนะครับชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ลุยได้เลยครับ ส่วนในเรื่องครอบครัวครับ ครอบครัวก็คือดาวพฤหัสบดีเห็นไหมต้นเดือนก่อนวันที่15มีนาเนี่ย มีดาวอาทิตย์มาเสริมอีกเห็นไหมจะมีการได้บ้านได้รถก็ทายได้หมดเลยนะครับตรงนี้ส่วนหลังวันที่15ไปแล้วมีดาวอาทิตย์ไปลอยอยู่ในเรือนพันธุ แล้วดาวอาทิตย์เนี่ยมาจากเรือนสุภะอีกสุภะพันธุมีเกณฑ์จะได้ดีเกี่ยวกับบ้านรถครอบครัวอะไรอย่างนี้เจรจางานก็ทำเกี่ยวกับบ้านรถครอบครัวจะดีครับหรือบางคนก็ได้บ้านได้รถใหม่ก็ยังมีอยู่หรือเลขบ้านเลขรถออกอันนี้ก็ได้อีกเช่นเดียวกันนะเพราะฉะนั้นดูแล้วในมุมนี้นะมีแต่เรื่องราวดีๆครับของครอบครัวกลับไปดูแลบิดามารดานะครับแล้วจะได้ข่าวดีมีอะไรดีๆให้เราครับ และสุดท้ายครับเรื่องลูกเรื่องบริวารครับโอ้อันนี้ก็ชัดเจนนะครับ เรื่องลูกเรื่องบริวารเนี่ยมี2มุมมุมดีๆก็คือดาวลูกดาวบริวารไปลอยในเรือนการเงินทั้งเดือนเนี่ย แปลว่าอะไรครับลูกให้โชคลูกบอกเลขอะไรไปซื้อได้เลยบริวารนี่มีจะทำมุมได้ดีมากจะขยันขันแข็งเพราะฉะนั้นก็ต้องให้ บริวารเนี่ยกระจายงานให้เขาทำเยอะๆนะครับแต่ก็ต้องเจรจากันดีๆนะครับ เพราะว่าเขาไปเจอคู่ศัตรูอยู่อะไรอย่างนี้นะต้องมีตรวจสอบด้วยเพราะไม่งั้นเขาอาจจะเขาเรียกอะไรหาเงินได้เยอะแล้วเขาก็โกงเราได้เหมือนกันแต่ถ้าเราไม่ประมาทเราก็ตรวจสอบเลยครับเช็คยอดเงินอยู่ตลอดเวลาก็ไม่โดนนะครับตรงนี้ หรือ2ดาวบริวารไปเจอดาวเสาร์ครับ นะมีมุมนะครับที่เขาจะไปทำงานแล้วเขาขับรถไปเบียดไปชนอะไรอย่างเงี้ยนะเราก็ต้องเตรียมเรื่องประกันด้วยหรือต้องดูแลเขาหน่อยหรือลูกเราจะซุ่มซ่ามอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆอันนี้ก็ต้องฝากไว้ด้วยนะครับ และที่สำคัญมีดาวเกตครับ และดาวมฤตยูครับ มันลอยอยู่ในเรือนลูกเรือนบริวารเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาจะมีอาการแปลกๆมีมุมส่วนตัวอันนี้ก็ต้องเข้าใจหรือเขาจะฝันแม่นแล้วมาบอกเลขเราอันนี้ก็ได้อีกก็เป็นโชคดีไปนะครับแต่ถ้าเป็นวัยทำงาน วัยเรียนที่ยังไม่พร้อมจะมีลูกเนี่ยดาวพวกนี้มันลอยเนี่ยมักจะมีลูกแบบปุบปับฉับพลันเนี่ยท้องก่อนแต่งอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นจะมีอะไรกับใครช่วงเวลานี้นะถ้ามันจำเป็นมันอดใจไม่ไหว ป้องกันถุงยางอนามัยอะไรอย่างนี้นะครับต้องดูแลกันนะครับทั้งผู้ชายผู้หญิงนะครับอันนี้บอกไว้ก่อน แต่ถ้าข่าวดีก็คือเนี่ยแหละลูกบริวารพารวยครับหรือจะมีมุมได้ไปทำบุญกับลูกน้องพาลูกน้องไปทำบุญอันนี้ดีหรือ พาลูกๆเข้าวัดทำบุญปฏิบัติธรรมจังหวะนี้ดีงามมากๆครับจะเสริมดวงชะตาให้ประสบความสำเร็จหรือไปทำบุญเกี่ยวกับเด็กๆเยอะๆครับเด็กกำพร้าเด็กถูกทอดทิ้งอะไรแบบนี้หรือสังฆทานเด็กครับไปเลยครับจะเสริมดวงชะตาอย่างแน่นอนครับ ที่สำคัญเลขนำโชคให้ไปเลยครับ37629ครับเนี่ยยินดีด้วยนะครับรวยแน่นอนครับเดือนนี้ถ้าฟังแล้วถูกใจก็ลืมกดติดตามตรงนี้ไว้ได้เลยนะครับ และที่สำคัญก็คืออย่าลืมกดกระดิ่งทั้งหมด ตรงนี้ด้วยนะครับเพราะอาจารย์เกตเทวาจะได้เป็นเลขาส่วนตัวครับส่งไปให้ฟังก็เกิดการแจ้งเตือนก็เปิดรับฟังได้เลยครับฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนไงครับ และก่อนจากกันไปครับอาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลครับไม่เหมือนใครในโลกหนึ่งเดียวในโลกครับเป็นรูปดวงเราครับและมีไว้ดีอย่างไรครับมีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวดที่เป็นมงคลหนุนดวงร่ำรวยครับและมีสีมงคลเป็นพื้นหลังเลยนะครับแล้วให้สีอะไรไปนะครับนั่นคือสีที่ดีที่สุดในชีวิตครับไปประยุกต์ใช้กับข้าวของเครื่องใช้ที่ออกแบบเลือกสีได้ครับใช้สีนี้ได้เลยครับจะเฮงจะรวยไปตลอดชีวิตครับ และสามรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับจะได้ไปฟังคลิปของอาจารย์เกตเทวาได้ตรงมากขึ้นครับและรู้ธาตุรู้ฤกษ์ไปสู่ความมั่นคงและบันทึกภาพไว้ในโทรศัพท์มือถือเนี่ยเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนครับเขียนรูปดวงชะตาเรา ในการทำบุญนี้ด้วยนะครับและอธิษฐานขอพรครับ จะสำลิดผล success สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ สุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับ จะมีเทพเทวาครับที่ดูแลพระพุทธรูปองค์นั้นเนี่ยมาดูแลเราด้วยครับ เหมือนมีเทพเทวาคุ้มครองตลอดเวลาครับดีขนาดนี้199 บาทเพียงเท่านั้นครับ add ไลน์มาเลยครับอย่าช้า @เกตเทวา65ครับทักว่าสั่งภาพดวงครับแล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดครับนะแล้วโอนเงินมาทันทีเลยครับ199 บาทครับอาจารย์เกตเมื่อได้รับข้อมูลครบตามนี้ครับก็จะทำส่งให้ทางไลน์ได้เลยนะครับ และแน่นอนครับใครอยากดูดวงอาจารย์กับ ดูดวงชะตากับอาจารย์เกตเทวาเป็นการส่วนตัวยินดีครับผู้ดูดวงแม่นๆต้องดาวพื้นดวง10ดวงบวกดาวจรอีก10ดวงจะแม่นยำมากครับจะบอกได้หมดว่าอะไรเมื่อไหร่ที่ไหนอย่างไรควรกับอะไรหรือไม่ควรกับอะไรช่วงเวลาไหนจะดีและดูกับอาจารย์เกตเทวาได้อะไรบ้างตามนี้เลยครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไร เก็บแบบไหนดี ปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดี งานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่า ช่วยวางแผนธุรกิจ เปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับ เราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากัน เนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหน และมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดี มีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลง จะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหน จะไปต่อหรือพอแค่นี้ และเรื่องอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูก บริวารโชคลาภดีไหมนะครับ สุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับ ครอบครัว บ้านรถเดินทางเพื่อนฝูงต่างๆดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับแล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับเรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับถ้าสนใจก็นี่เลยครับสแกน QR code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับค่าครูเพียง799บาทเพียงเท่านั้นครับประสบการณ์เรียกว่าเกือบ10 ปีนะครับเพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับมั่นใจได้เลยนะครับสนใจก็แอดไลน์นี่ครับ @greattewa65 ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับเราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับทายกันแบบเนื้อๆเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับอย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับมาดูเลยครับเราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับอาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวงแอดไลน์ @greattewa65 นะครับแล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับเมื่อเข้าใจแล้วนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับแล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับว่าสะดวกช่วงไหนถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับแต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับแล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับอาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับในการเชียร์สินค้านะครับเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับและยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับและที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับฝากวันเดือนปีพศเกิดครับเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับช่วงเวลากว้างๆนะครับอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับตรงนี้และจังหวัดเกิดนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและ สั่นกระดิ่งนะครับเพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก่อนครับและพบกันครับอาจารย์เกรทเทวา